สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะทุกคนเช้าบ่ายค่ะทุกท่านค่ะวันที่ 22 ตุลาคม 2567 นะคะทุกท่านวันอังคารเนาะค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการจอเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะส่วนถ้าท่านไม่ชอบก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะถ้าท่านชอบก็ตามถ้าท่านไม่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะก่อนอื่นที่เราจะมารับชมวันที่ 12 เจจะพาทุกคนไปดูวันที่ 21 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดว่าท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะสำหรับวันที่ 21 จะให้เด่น 0 และ 6 รอบเช้าเด่นรอบบ่าย 6 และ 7 รอบเช้ามา 0 2 0 5 2 เด่นมา 0 เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน 0 2 2 0 มาตกกับพี่น้องเลขเด่นประจำวันรอบเช้า 2 มา 2 เด้งนะคะทุกคนรอบบ่ายจะให้ 6 และ 7 หลุดนะคะมา 8 3 4 1 5 พี่น้องเลขเด่นประจำวัน 2 กับ 7 ก็หลุดนะคะสำหรับห้าง B รอบบ่ายเนาะค่ะเอาไปลุ้นต่อพี่น้อง 22 นะคะชอบขอให้โชคดีนะคะไม่ชอบผ่านนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่ 0 และ 4 นะคะรอบเช้ามาดูความน่าจะเป็นค่ะทุกคน 03 08 02 05 06 04 4 นะคะทุกท่าน 44 43 48 42 45 49 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 4 และ 3 40 44 48 41 45 43 ค่ะ 3 นะคะทุกคน 30 34 38 31 35 37ค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะพี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ0443วันนี้เลข4เบิ้ลนะคะ ถ้า FC ว่าชอบ44ชอบก็สามารถตามได้นะคะทุกคน ถ้าไม่ชอบก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ถ้าใครที่ชอบเลขเบิ้ล0443 03 04 44 43 4กับ3รอบบ่าย40 44 43 3ก็30พี่น้องเจจับ34 43ซ้ำนะคะทุกคน เจขออีก13นะคะทุกคนค่ะ32เนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยนะคะทุกคน เอาไว้พิจารณาก็ได้นะคะทุกคน32 23ถ้าชอบนะคะทุกคนเพราะว่า43 34จับเบิ้ลนะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มาดูเลขเด่นประจำวันค่ะเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละ4คู่วันนี้ก็น่าจะติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่3กับ8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33 3กับ8ใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะทุกท่านมาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่0และ4เด่นประจำวันอยู่ที่3และ8เป็น03 08นะคะทุกคนติดคู่ตัวเด่น03 30 4ค่ะ43 48ติดคู่ตัวเด่น43 34 4กับ3รอบบ่ายและ3กับ8เป็น43 48ติดคู่ตัวเด่น43 34 3ค่ะ33 38เอาพี่น้องก็ลืมด้วยค่ะลืมเลขเบิ้ลประจำวันพี่น้องค่ะ จับ32แทนลืม33นะคะทุกคนขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงพี่น้อง ติด คู่ตัวเด่นนะคะทุกคนแล้วก็ติดเลขเบิ้ลประจำวัน นะคะ33 38จับหลายพี่น้อง ต่อไปลืม33นะคะทุกคนขอโทษขออภัยนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข้ามีหลุดกันทุกวันถ้าท่านไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP วันที่ 22 ตุลาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆกันสุขุสุขคนนะจ๊ะพี่น้องสวัสดีค่ะ